สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่5มีนาคมเนาะพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดัง แนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของม้าวิ่งแนวทางแม๊วแม๊วต่อด้วยแนวทางของอาจารย์กรตบท้ายด้วยแนวทางของแอดเกษมจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของม้าวิ่งกันก่อนเลยจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มีนาคม2566ซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วงวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนที่หลัก6เด้อพี่น้องเด้อวิ่งบน6ชุด3ตัวบนก็คือ164ต่อด้วย2ตัว61และ64จ้ะ3ตัวเม็ดเดียว164 61และ64จ้ะต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างเพิ่นก็ให้วิ่งล่างที่หลัก2ซึ่งก็คือ21และ24ได้อพี่น้องเด้อวิ่งบน6วิ่งล่าง2 21และ24แนวทางม้าวิ่ง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแม๊วแม๊วเนาะจากรัฐบาลไทย16มีนาคม2566ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลัก0เด้อพี่น้องเด้อรูด0วิ่งสูง ชุด2ตัวที่ให้ก็คือ50 20 60 51แล้วก็10จ้ะ50 20 60และ51มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดกรเนาะจ้ะรัฐบาลไทย16มีนาคม2566ซึ่งงวดนี้ ก็ตรงกับวันพฤหัสเนาะจ้ะ16มีนาคมตรงกับวันพฤหัสซึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก0กับหลัก5เด้อพี่น้องเด้อเด่น0กับ5บนเนาะจ้ะชุด3โตก็คือ905 915และ973จ้ะต่อด้วยชุด2ตัวบน05 15 14และ73เน้นให้05ได้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์กรเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็บอกว่าหายังอยู่เด้อพี่น้องเด้องวดนี้หายังอยู่จ้ะก็ลองตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดกร เด่น0กับ5บน905 915 973 05 15 14และ73เน้น05 มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์กรเช่นเดียวกันเนาะจ้ะ ซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะเพิ่นให้เด่นล่างที่หลัก6เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด่นล่าง6ชุด2ตัวล่างก็คือ62 63 65และ67เน้นให้63จ้า62 63 65และ67เน้น63เด่น6ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูก็จัดไปเด้อจ้ะหลัก6ส่วน2ตัวบนก็0กับ5เนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์กรซึ่งก็ลงให้ในเวลา6โมงในวันที่1มีนาคมเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดกร มาเบิงต่อกันที่แนวทางของแอดเกษมกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย16มีนาคม2565ซึ่งก็เป็นแนวทาง2โตบนล่างเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข19 39 49 59 69และ79จ้ะ ต่อด้วยตัวร่องเพิ่นให้ไปที่29 09 89และ99เด้อพี่น้องเด้อร่อง29 09 89และ99บน19 39 49 59 69และ79จ้าแนวทางแอดเกษมแค่ไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของม้าวิ่งแม๊วแม๊ว อาจารย์กรเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดเกษมแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุน การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี 2566เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า